ร่างกายของเราเนี่ยสร้างวิตามิน B12 ไม่ได้ แล้วถ้าขาดเนี่ยเราจะมีอาการอย่างนั้นอย่างนี้ทำยังไงดีง่ายๆก่อนถ้าเกิดว่าเราขาดวิตามิน B12 ให้สังเกตตัวเองง่ายๆอย่างนี้ คุณจะมีอาการผิวซีดเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรงบางคนเบื่ออาหารนะ มักหน้ามืดบ่อยๆ อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ แล้วคนที่อายุเยอะๆ 50-60 บวกเนี่ยถ้าขาดวิตามิน B12 เนี่ยหมอเฟิร์นเจอบ่อยมากก็คือจะมีอาการชาปลายมือปลายเท้า เขาก็มักจะบ่นว่ามันรู้สึกแบบชาๆ เหมือนมีเข็มทิ่มตลอดเวลาเลยเนาะ ถ้าคุณเป็นอยู่ไหนลองสำรวจดูว่าคุณมีอาการข้างต้นที่หมอเฟิร์นพูดไปไหม เพราะวิตามิน B12 เนี่ยมันมีบทบาทโดยตรงเลยนะ ที่จะไปช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ ในเรื่องของการสร้าง DNA DNA นี่เหมือนเป็นบลูพินก็คือเป็นยังไงอะ <laughs> โอเค แปลอังกฤษเป็นอังกฤษแล้วกันของร่างกายเราเลยถ้า DNA ถูกสร้างมาผิดปกติเนี้ยก็อาจจะเปลี่ยนโครงสร้างอาจจะเกิดโรคอย่างเช่นมะเร็งได้ในอนาคตเนาะแล้วก็มีบทบาทในการ เกี่ยวกับระบบเผาผลาญด้วยอย่างนี้ ซึ่งมันสำคัญมากๆ ดังนั้น เราจำเป็นที่จะต้องได้รับวิตามิน B12 อย่างเพียงพอ ถ้าใครที่ขาดก็สามารถทานเสริมได้ แต่ก่อนที่คุณจะซื้อเนี่ยให้คุณสำรวจตัวเองดูก่อนว่าคุณขาดไหม ถ้าคุณกินอาหารเหล่านี้อยู่ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อเสียเงินฟรีก็ได้ เพราะคุณได้รับโอเคอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวหมอเฟิร์นเอาอาหารมาให้ 7 อย่างแล้วเดี๋ยวสรุปให้ท้ายคลิปด้วย ขอบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ส่วนใหญ่แล้วนะ คนที่ขาดวิตามิน B12 เนี่ยมาจากอะไรได้บ้าง บอกเหตุผลหลักๆแป๊บเดียว ข้อแรกก็คือ คุณกินอาหารไม่เพียงพอที่ให้วิตามิน B12 นะ ข้อ 2 ก็คืออาจจะมีในบางคนมีปัญหาในการดูดซึมวิตามิน B12 พอคุณกินเข้าไปกินเท่าไหร่มันก็ไม่พอ เพราะร่างกายดูดซึมได้น้อย อาจจะมาจากการที่คุณกินยาบางประเภทอย่างยาเบาหวาน ยาเมทฟอร์มิน หรือยาลดกรดในกระเพาะอย่างนี้ก็ได้ ยาต้านการอักเสบอย่างเงี้ยหลากหลายเลยที่มีหลายปัจจัยที่ทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยดูดซึมได้น้อยเนาะ หรือ บางคน โดยเฉพาะ 60 บวกบวก เมื่อเราอายุเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าร่างกายของเราดูดซึมวิตามินน้อยลง โดยเฉพาะวิตามิน B12 ดังนั้นเป็นเหตุผลที่ใครที่อายุเยอะหรือผู้สูงอายุควรสำรวจตัวเอง และพบมากเลยขาดบ่อย ดังนั้นคุณควรฟังถ้าคุณอายุ 60 บวก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเนาะ ใครเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ให้หมอเฟิร์นด้วยเนาะ จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ ที่เข้ามาฟังเยอะๆ อยากให้เรื่องนี้ถึงคนวัยสูงอายุเยอะๆเลยเพราะว่ามันสำคัญมากอะแล้วต่อวันเนี่ยมีคนถามว่าเราต้องการวิตามิน B12 ต่อวันเท่าไหร่ดูจากภาพด้านล่างเลย หมอเฟิร์นเตรียมมาให้ละ ส่วนใหญ่เนาะเราก็วัยรุ่นอย่างนี้นะเด็กๆอย่างนี้ก็ประมาณ 19 บวก19 บวกเลย เราต้องการประมาณ 2.4 ไมโครกรัมต่อวัน ซึ่งไม่ได้เยอะเลย เจอในอาหารทั่วไปส่วนใครที่ต้องการเป็นพิเศษก็คือคนที่คุณแม่ตั้งครรภ์กับคุณแม่ให้นมบุตรเนาะก็จะต้องการมากกว่าคนทั่วไปนิดหน่อย 2.6 ถึง 2.8 แบบนี้เอง แล้วมาถึงตรงนี้แล้วมันมีอาหารอะไรบ้างล่ะเพราะว่าหลายคนก็บ่นๆมาถามข้อความหลังมาเยอะเลยว่าไม่อยากกินยาหรือไปซื้อเป็นวิตามินเสริมเป็นเม็ดๆกินแล้วอะหมอเฟิร์นเพราะว่าลำพังยาโรคประจำตัวอาหารเสริมตัวอื่นๆก็เยอะอยู่แล้วไม่อยากกินเป็นยาแล้วขอเป็นอาหารได้ไหม จะได้สบายใจจะได้ไม่ต้องมากังวลว่ามันจะขับออกทางไหนและโดยเฉพาะใครที่เป็นโรคไตอยู่ก็ไม่อยากแนะนำให้กินเพราะว่าวิตามิน B12 เนี่ยมันก็ขับออกทางปัสสาวะเนาะถ้าคนเป็นโรคไตก็อาจจะไปเพิ่มการทำงานในไตได้ในบางคน ง่ายๆเลยวิตามิน B12 ตัวแรกเลยที่ให้เยอะนะในอาหาร ก็คือ ตับไตสัตว์นะตับไตสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะใน แกะ <laughs> ตับไตแกะเนี่ยให้วิตามิน B12 สูงมากสูงขนาดไหนก็คือในตับไตแกะ100 กรัมเนี่ยให้วิตามิน B12 สูงมากกว่าปริมาณที่เขาแนะนำต่อวันนะ 3,500% เยอะมากๆเลยนะ แต่จริงๆพอเรากินเข้าไปถึงมันสูงกว่า ที่เขาแนะนำต่อวันแต่ร่างกายสามารถขับออกได้แล้วร่างกายไม่ได้ดูดซึมไปทั้งหมดหรอกเขาจะดูดซึมเฉพาะเท่าที่เขาต้องการแล้วที่เหลือเขาก็จะขับออกทางปัสสาวะนั่นเองนะไม่ต้องกลัวว่าฉันกินไปกินตับกินไตไปแล้วอ้าวมันเกินโดสหรือเปล่าอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าร่างกายเราเก่งอะไรที่ไม่จำเป็นเขาก็เอาออกอะไรที่เขาต้องใช้เขาก็เอาเข้าอย่างนี้เนาะเข้าใจง่ายๆส่วนตับไต ของแกะเนี่ย เขาไม่ได้มีแค่วิตามิน B12 นะเขายังมีสารอาหารแร่ธาตุวิตามินตัวอื่นอย่าง copper ซีลีเนียมแล้วก็วิตามิน A วิตามิน B2 ด้วยซึ่งได้ประโยชน์มากกว่าวิตามิน B12 มากๆแล้ว เมืองไทยเนาะเมืองไทยไม่ค่อยมีแกะเพราะว่าเป็นเมืองร้อนแกะไม่อยากอยู่เมืองไทยหรอกร้อน <laughs> แต่ออสเตรเลียที่หมอเฟิร์นเคยไปเรียนเนี่ยแกะเยอะมากซึ่งเมืองไทยตับไตวัวมีไหมมีสูงเหมือนกันก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 3,000% เหมือนกันอันนี้ไม่ต้องกลัวเป็นคนไทยกินตับไตวัวก็ได้ เหมือนกันแต่จริงๆแล้วจะไม่ได้แนะนำให้กินเยอะเนาะใครที่เป็นโรคเกาต์โรคอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำให้กินเครื่องในสัตว์เยอะดังนั้นคุณสามารถกินอย่างอื่นได้ยังมีอาหารอีก6ตัวมาข้อถัดไปดีกว่าข้อถัดไปอันนี้หมอเฟิร์นไม่ได้แนะนำว่าให้คุณกินแต่ตัวนี้นะคุณกินสลับหมุนเวียนกันหลายๆอย่างแล้วบางอันถ้าคุณมีเงื่อนไขคุณเป็นโรคไตโรคเกาต์โรคอะไรคุณก็ไม่ต้องกินตัวนี้ก็ได้อันนี้แค่บอกเป็นอาหารตัวไหนที่ให้วิตามิน B12 สูงเท่านั้นเอง ไม่ต้องกินทุกตัวก็ได้ต่อไปคือเนื้อวัวนั่นเอง บ้านเราหากินได้ทั่วไปเลย อย่างถ้าเนื้อวัวเขาก็พบว่าเนื้อสเต็กเนี่ย190 กรัม ให้วิตามิน B12 สูงมาก สูงกว่าปริมาณที่ ค่าเฉลี่ยที่เขาแนะนำให้กินนะประมาณ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วแถมยังมีวิตามิน B2 B3 B6 ด้วย พูดง่ายๆ กินเนื้อสเต็ก1ชิ้นเนี่ย ได้วิตามิน B แทบจะทุกชนิดอะได้ B12 B2 B3 B6 ดังนั้นก็ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคนั่นโรคนี่ชาปลายมือปลายเท้าได้เยอะคุณก็จะมีพลังมากขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าใครขาดก็จะ ซีดไม่ค่อยมีแรงอย่างนี้ ซึ่งไม่ได้ได้แค่วิตามิน B ด้วยนะเขาบอกว่ายังมีซีลีเนียมกับซิงค์ด้วย ซิงค์ก็ช่วยลดการอักเสบใครที่เป็นสิวอยู่มีอาการอักเสบเป็นผื่นอะไรเงี้ยซิงค์ก็ช่วยได้ ส่วน ถ้าคุณจะกินเนื้อวัวนะไม่พูดไม่ได้เรื่องนี้สำคัญแนะนำให้กินเนื้อที่มีไขมันต่ำอย่างพวกสันนอกอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่เนื้อติดมันที่ไม่ใช่สันคอและถ้าจะให้ดีเลยไม่แนะนำให้คุณนำไปทอดเนาะให้เอาไปอบเอาไปย่างอย่างนี้ก็จะเป็นช้อยที่ดีกว่าหรือเอาไปต้มตุ๋นอย่างนี้ก็ได้เพราะอะไรการที่คุณเอาไปทอดเนี่ยวิตามิน B12 เนี่ยมันจะเสื่อมสลายไปมากกว่ากรรมวิธีอื่นๆเยอะเลยและอีกอย่างการเอาไปทอดเนี่ยสารก่อมะเร็งเยอะด้วยดังนั้นเอาไปพวกตุ๋นเนี่ยน่าจะดีที่สุดสำหรับใครที่จะกินเนื้อวัวเนาะ โอเค เนื้อหมูก็มีนะแต่มีไม่เท่าเนื้อวัวหมอเฟิร์นเลยยกตัวอย่างเนื้อวัวแต่จะกินเนื้อหมูก็ได้เหมือนกัน ต่อไปสำหรับใครที่ไม่กินเนื้อเลยหมูก็ไม่กินวัวก็ไม่กินเครื่องในก็ไม่กินคุณยังมี choice อยู่ก็คือข้อถัดไปนั่นเองข้อที่3ก็คือปลาซาดีนปลาชนิดนี้นี้ น่าจะเคยกินทุกคนนะส่วนใหญ่จะอยู่ใน ปลากระป๋องเนาะเขาจะเอามาทำปลากระป๋องกันเยอะหน่อยเขาพบว่าในปลาซาดีน1 cup เนี่ยก็คือ1ถ้วยเนี่ยแหละถ้วยเล็กๆประมาณ150 กรัมนะจะให้วิตามิน B12 สูงมากสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่เขาแนะนำมา 500% ซึ่งกินปลาซาดีนประมาณ1กระป๋องก็ถือว่าได้ ครบแล้วนะ ซึ่งไม่ได้มีแค่วิตามิน B12 พวกปลาเนี่ยสิ่งที่เขาให้มากกว่าวิตามิน B12 คืออะไรคือโอเมก้า 3 นั่นเองซึ่งกรดไขมันโอเมก้า 3 เนี่ยมีความสำคัญยังไงมีความสำคัญที่จะไปบำรุงสมองลดการอักเสบในร่างกายได้แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้นั่นเองดังนั้นปลาก็เป็นช้อยที่ดีย่อยง่ายไขมันต่ำด้วยสำหรับผู้สูงวัยเนาะแล้วก็อย่างถ้าคนรักสุขภาพชะลอวัยก็จะเน้นกินเนื้อสัตว์สีขาวมากกว่าก็คือพวกปลาพวกไก่อย่างนี้เพราะไขมันต่ำ ต่อไปถ้าใครไม่ชอบปลาซาดีนยังมีปลาอีก2ตัวที่แนะนำก็คือ ปลาทูน่าอันนี้หมอเฟิร์นชอบเป็นพิเศษเลย <laughs> ช่วงนี้ชอบมากแต่ก่อนชอบแซลมอนตอนนี้ชอบทูน่าทูน่าก็ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะทูน่าก็พบบ่อยในปลากระป๋องนะถ้าใครไม่ชอบก็กินเป็นสุกถ้ากินดิบอาจจะกินยากหน่อยแต่ถ้าใครชอบก็ชอบเลยเนาะเหมือนเราทูน่า100กรัมเนี่ยทูน่าที่ปรุงสุกแล้วนะจะมีวิตามิน B12 ประมาณ10ไมโครกรัมซึ่ง10ไมโครกรัมก็มากกว่าปริมาณที่ เราต้องการต่อวันแล้วแต่อย่างที่บอกว่าถึงแม้100กรัมทูน่าที่เรากินเข้าไป100กรัมอะประมาณสมมติกำปั้นหนึ่งเนาะกินเข้าไปแต่ร่างกายของเราไม่ได้ดูดซึม ถึงขนาดนั้นถึงแม้มันจะให้ประมาณ10ไมโครกรัมนะแต่ร่างกายของเราดูดซึมประมาณแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์น่ะก็เขาก็จะเอาไปแค่ 2.4 นั่นแหละที่เหลือเขาก็ขับออกทางปัสสาวะแล้วในปลาทูน่านะ เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยที่ไขมันต่ำแล้วยังมีแร่ธาตุอื่นๆอีกเช่นอะไรบ้างซีลีเนียมฟอสฟอรัสวิตามิน A บำรุงสายตาอีกวิตามิน B3 อีก เยี่ยมมากๆเลยโอเคไปปลาถัดไปดีกว่าปลาแซลมอนอันนี้หมอเฟิร์นก็ชอบมากใครชอบกินปลาบ้างยกมือขึ้น <laughs> ใครชอบกินปลาพิมพ์ปลามาจะได้รู้ว่ามีคนชอบกินเหมือนเราเยอะๆเนาะ ถัดไปก็คือแซลมอนนั่นเองถึงแม้ ตอนนี้ก็ น่าจะเข้าถึงง่ายขึ้นเนาะราคาอาจจะแรงหน่อยแต่ว่าบอกเลยว่า มีสารอาหารอยู่ในนั้นเยอะมากๆก็คุ้มค่าที่จะซื้อกินเหมือนกันเพราะว่าเรารู้ดีอยู่แล้วว่าแซลมอนเนี่ยโปรตีนสูงแล้วก็เป็นปลาที่มีโอเมก้า3หรือให้กรดไขมันเนี่ยดีต่อร่างกายสูงมากๆแล้วก็ แถมยังมีวิตามิน B ที่เราต้องการด้วยในแซลมอน178กรัมนะ ที่ปรุงสุกแล้วนะให้วิตามิน B12 มากกว่าค่าเฉลี่ยถึง 200% เลยนะคุณเยอะมากๆซึ่ง กินปลาแซลมอนตัวเดียวได้ทั้งโอเมก้า3ได้ทั้งวิตามิน B12 โอ้โห ลดการอักเสบอีกบำรุงสมองอีกลดอาการชาทำให้เรามีแรงมีพลังอีกไม่หน้ามืดอีกทำให้เม็ดเลือดแดงทำงานดีขึ้นสร้างมาดีบำรุงประสาท กินปลาก็ถือว่าเป็นช้อยที่ดีมากๆต่อไปสำหรับคนที่ ไม่กินเนื้อสัตว์เลยเนื้อตับไตอะไรไม่กินเลยปลาก็ไม่กินถ้าคุณเป็นพวกมังสวิรัติเนาะกินเจหรือว่าเป็นวีแกนไม่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์เลยคุณสามารถใช้ช้อยข้อ6ได้อาหารข้อที่6เหมาะสำหรับคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสัตว์เลยเนาะก็คือนมจากพืชเดี๋ยวนี้ เขามีวิตามิน B นะจริงๆนมในตัวมันเองนะ ปกติแล้วอะนมจากสัตว์ถึงจะมีวิตามิน B12 อยู่บ้างเนาะนมจากพืชเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่มี แต่เขาใส่เข้าไปเพิ่มซึ่งเป็นวิตามิน B12 จากการสังเคราะห์ซึ่งคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์อะกินได้เพราะว่ามันไม่ได้มาจากสัตว์เขาสังเคราะห์เข้ามาอีกทีเนาะ แต่ก็หมอเฟิร์นก็จะไม่ได้ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเราอยากให้กินจากอาหารจริงแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์จริงๆอ่ะ คุณสามารถกินวิตามิน B12 หรือ B ต่างๆสังเคราะห์ได้เพราะว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าร่างกายขาดแล้วก็อาจจะมีอาการต่างๆที่พูดไปข้างต้นเนาะขาดก็ยังดีกว่าไม่กินเลยอ่ะพูดอย่างนี้อันนี้เป็นอีกช้อยหนึ่งที่ดีสำหรับใครที่กินเจแบบเคร่งมากๆแล้วก็ ร่างกายขาด มากเงี้ยคุณก็กินเพิ่มจากสิ่งนี้ได้ในนมจากพืชมีนมอะไรบ้างพวกนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์ที่หมอเฟิร์นชอบเลยคือนมถั่วเหลืองนมข้าวนมข้าวโอ๊ตอย่างเงี้ยเยอะแยะตามท้องตลาดเลยก็เขาก็จะ ใส่วิตามิน B12 เพิ่มบางเจ้าก็ใส่แคลเซียมเพิ่มเข้าไปเพราะนมจากพืชจะแคลเซียมต่ำกว่านมจากสัตว์เนาะก็ใส่แคลเซียมเข้าไปด้วย และ ทริคที่จะบอกก็คือให้คุณดูอย่างนี้เลย ดูจากภาพด้านบนเนาะส่วนใหญ่นมจากวัวเนี่ยเขาบางเจ้าก็ใส่นะ เขาจะเขียนว่า with แคลเซียม with วิตามิน A วิตามิน E อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะใส่วิตามินเข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายของเราขาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใส่วิตามิน D วิตามิน A เสริมแคลเซียมเข้าไปทั้งที่นมตัวนั้นเนี่ยไม่มีส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ คำว่า อะไรนะ fortify เนี่ยเนาะหรือใช้คำว่าวิก็ได้ดูจากรูปภาพหมอเฟิร์นหาภาพมาให้ดู เขาก็จะเขียนประมาณนี้เนี่ยถ้าคุณไปซูมดูคุณก็จะเห็นว่าเนี่ยนมพวกเนี่ยอย่างนม almond milk เขาก็ใส่ วิตามิน E เข้าไปทั้งที่ในนั้นน่ะก็ไม่ค่อยมีหรือไม่มีเลยบางที่ก็ใส่วิตามิน D เข้าไปสังเกตง่ายๆจากอันนี้ก็เอาตัวอย่างมาจากต่างประเทศเนาะประเทศไทยก็น่าจะมีถ้าเพราะว่าแต่ก่อนหมอเฟิร์นก็ไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะตอนนั้นที่ไปเรียนอยู่ออสเตรเลียก็ไปสังเกตดูเอ๊ะนมที่นั่นทำไมมันให้ประโยชน์เยอะจังบางเจ้ามีวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D เสริมแคลเซียมเข้าไปอีกในนมมันมีขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเราก็ไปหาข้อมูลมาจริงๆแล้วเขาใส่เพิ่มเข้าไปซึ่งส่วนใหญ่เป็นวิตามินสังเคราะห์หมดเลยแต่จริงๆแล้ว ถ้าคุณ ไม่ได้กินเจจ๋าขนาดนั้นคุณกินจากอาหารจริงดีกว่าเพราะยังไงหมอเฟิร์นก็เชียร์วิตามินจากธรรมชาติกินจากอาหารจริงๆก็ร่างกายเราจะชื่นชอบมากกว่าวิตามินที่สังเคราะห์เนาะแต่ถ้าเราเป็นคน กินเจจริงๆแบบไม่กินเนื้อสัตว์เลยก็กินจากอาหารเสริมแบบนี้ก็ได้เนาะดีกว่าขาดจำไว้ว่าดีกว่าขาดข้อถัดไปสำหรับคนที่กินเจแต่ยังกินไข่ได้มังสวิรัติกินไข่ได้ข้อนี้ได้เลยก็คือไข่ในไข่เนี่ย เป็นแหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมมากแล้วก็มีวิตามินอยู่ในนั้นเยอะมากๆก็อย่างที่บอกไปเคยไลฟ์ไปนะว่าในสารอาหารในไข่เนี่ยมีวิตามินแร่ธาตุมีวิตามินเกือบทุกชนิดยกเว้นวิตามินซี แค่นี้ดังนั้นเราสามารถกินแหล่งโปรตีนราคาดีๆอย่างไข่วันละ2ฟองอย่างนี้ได้เลยและแถมยังมีวิตามิน B2 B12 ในนั้นด้วยอย่างยกตัวอย่างไข่ไก่ใหญ่ๆเลยนะเบอร์แบบจัมโบ้เบอร์0 2ฟองเนี่ย ประมาณ100กรัมเนี่ยเขาพบว่าให้วิตามิน B12 เนี่ย ประมาณ 50% นะมันเขาเขียนไว้ประมาณ 46% ของปริมาณที่เขาแนะนำของผู้ใหญ่ต่อวันก็คือถ้าเขาแนะนำ 2.4 อายุอย่างเราเป็นผู้ใหญ่เนาะควรกิน 2.4 ไมโครกรัมต่อวันในไข่2ฟองเนี่ยก็ให้ประมาณ1กว่าไมโครกรัมต่อวันแล้วดังนั้นกินไข่วันละ4ฟองก็ เพียงพอนะเช้า2เช้า1เที่ยง1เย็น2อย่างนี้ก็ได้ และในไข่เนี่ยไม่ได้มีแค่วิตามิน B12 ถึงบอกว่ามีวิตามินทุกตัวยกเว้นวิตามิน C ในวิจัยนะเขายังอันนี้แอบเอามาบอกเป็นทริคเล็กๆน้อยๆในงานวิจัยเนี่ยเขาก็พบว่า ไข่แดงเนี่ย มีวิตามิน B12 มากกว่าไข่ขาวนะนี่สำหรับคนที่ไม่กินไข่ทั้งฟองจะแอบบอกว่าไข่แดงมีวิตามิน B12 มากกว่าไข่ขาวแล้วแถม ร่างกายยังดูดซึมวิตามิน B12 จากไข่แดงได้ดีกว่าไข่ขาวอีกดังนั้นวิธีที่ ดีที่สุดที่หมอเฟิร์นจะแนะนำก็คือเวลาจะกินไข่ให้กินไข่ทั้งลูกดีกว่าเนาะแต่ยกเว้นใครที่กลัวคอเลสเตอรอลในไข่จริงๆหรือคุณมีค่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมากๆจริงๆอ่ะคุณก็กินแต่ไข่ขาวได้แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ไปมีปัญหาโรคไขมันโรคหัวใจหรือไม่ได้มีไขมันคอเลสเตอรอลสูงคุณกินไข่ทั้งฟองดีกว่าอันนี้เป็น trick เพราะว่าไข่แดงเนี่ยมันดูดซึมได้ดีกว่าแล้วมีวิตามิน B12 เยอะกว่า และในไข่เนี่ยยังมีวิตามินดีอีกวิตามินดีเสริมภูมิคุ้มกันให้คุณอีกไงอันนี้เอามาเล่าสู่กันฟัง7อาหารเนาะสำหรับใครที่บอกว่ากินเจกินมังสวิรัติเป็นวีแกนไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ยุ่งกับไข่อะไรเลยเขาก็พูดกันมาว่าจะขาดระวังจะขาดวิตามิน B12 นะถ้าไม่กินเลยแล้วต้องทำยังไงอย่างที่บอกคุณก็สามารถกินจากนมที่เขาใส่วิตามินเพิ่มเข้าไปได้หรือใครที่ไม่ยังพอกินไข่ได้ก็กินไข่ได้ เพราะว่าพวกวิตามิน B12 ต้องบอกตามตรงเลยว่าเขาพบมากในผลิตภัณฑ์จากสัตว์โดยเฉพาะตับไตสัตว์เนื้อสัตว์อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหากินไม่ได้ไงคุณก็ยังหากินได้อยู่หรือกินเป็นวิตามินเสริมก็ได้ แต่อย่าไปตกใจนะเพราะว่า บางทีเราไปดูในอาหารเสริมวิตามิน B12 เนี่ยอย่างหมอเฟิร์นบอกว่าจริงๆเราต้องการต่อวันแค่ 2.4 นี่แล้ววิตามิน B12 ที่เขาขายแยกๆกันนะทำไม บางเจ้าเขาขายตั้ง 500 ไมโครกรัม 1,000 ไมโครกรัม 2,000 บวกๆไมโครกรัมอย่างเงี้ยแบบนี้มันไม่เยอะเกินไปหรอหมอเฟิร์น จริงๆแล้วหมอเฟิร์นไปดูไปอ่านมาให้ละ ไปหาข้อมูลมาให้ละ เขาบอกว่าจริงๆวิตามิน B12 เนี่ยกินสูงๆยังไม่เกิดไม่มี side effect หรือผลข้างเคียงที่ร้ายแรง แต่ที่เขาแนะนำคือไม่ควรกินเกินวันละ 2,000 ไมโครกรัม หรือถ้าให้ปลอดภัยหรือ safe safe เลยนะ ประมาณ 500 ไมโครกรัมเนาะ ซึ่งวิตามินโดสแบบเนี้ยเขาผลิตออกมาให้สำหรับคนที่ขาดจริงๆ หรือผู้สูงอายุ 60 บวกๆเนี้ยร่างกายของเขาดูดซึมได้ไม่ดีจำเป็นที่จะต้องกินจากอาหารเสริมทีละ 500 ไมโครกรัม เพราะว่าเขาพบว่าขนาดคุณกินจากอาหารเสริม 500 ไมโครกรัมนะ ร่างกายดูดซึมไปแค่ 2% เองอะก็คือประมาณ 9.7 ไมโครกรัม แค่นั้นเองนะเขาก็เลยทำโดสสูงๆไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าร่างกายเราไม่ได้ดูดซึมไปทั้งหมด 100% แล้วหรือเขาก็ทำไว้สำหรับคนที่กินวีแกนนานๆ กินมังสวิรัติกินเจนานๆ แล้วกลัวจะขาดก็ให้เสริมในเรื่องนี้ หรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกลัวเป็นมีความเสี่ยงที่จะสมองเสื่อม หรือมีอาการชาปลายมือปลายเท้า มีอาการเม็ดเลือดแดงไปตรวจเลือดแล้วเม็ดเลือดแดงไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะกินเพิ่มในโดสที่สูงๆ คุณก็ปรึกษาคุณหมออย่างใกล้ชิดดีกว่าเนาะ ใครที่มีเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ย มี condition เรื่องโรคนั่นโรคนี่หรือชั้นขาด ปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนที่จะกินดีกว่า เพื่อความปลอดภัยเนาะ แต่จริงๆกินโดสสูงๆมันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ อย่างที่บอกว่าไม่ควรเกิน 2,000 หรือถ้า safe safe ก็ 500 ไมโครกรัม สรุป <laughs> มาถึงสรุปแล้วใครเข้าใจ 7 ข้อพิมพ์เข้าใจมาหน่อยค่ะ เดี๋ยวหมอเฟิร์นสรุปให้ว่า 7 อาหารมีอะไรบ้าง ข้อ 1 ก็คือตับไตสัตว์ โดยเฉพาะแกะ แต่คุณตับไตวัวก็ได้ไม่ว่ากัน ข้อ 2 ก็คือเนื้อวัว ข้อ 3 ปลาซาดีน ข้อ 4 ปลาทูน่า ข้อ 5 ปลาแซลมอน ข้อ 6 นมจากพืช นมจากพืชไม่ได้มีวิตามินในตัวหรอก แต่เขาจะ add เพิ่มก็คือใส่วิตามิน B12 สังเคราะห์เพิ่มเข้าไปเนาะ ข้อ 7 ก็คือไข่ ไข่นี้หมอเฟิร์นชอบมาก ถือว่าเป็น choice ที่ดีจริงๆ เราควรกินไข่ทุกวัน เพราะว่าสารอาหารเยอะมากๆ ต่อไปสรุปก็คือใครมีคำถามไหม ถ้าไม่มีหมอเฟิร์นก็จะสรุปแล้วก็ไปแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังไลฟ์ในวันนี้เนาะสดๆ แล้วก็ย้อนหลังเลยสรุปก็คือ 7 อาหารเนี้ยให้วิตามิน B12 สูง แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณกินแต่ เนื้อสัตว์ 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 หรือว่าปลาติดกัน 7 วัน หรือว่ากินแต่นมจากพืชเลย คุณกินอาหารให้หลากหลาย ตอนเช้าคุณอาจจะกินปลาแซลมอน ตอนกลางวันกินไข่ ตอนเย็นกินนมจากพืชอย่างนี้ก็ได้ คุณกินสลับหมุนเวียนกันไป หรือถ้า ร่างกายขาดก็กินเสริมได้ ให้คุณกินสลับแบบเนี้ย เพราะอะไรเพราะทำได้นะ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อวิตามินเสริมมากินให้เสียเงินฟรีก็ได้คุณสามารถกินจากอาหารหมุนเวียนกันไปแบบนี้ คุณถ้ากินจากอาหารจริงเนี่ยคุณจะได้รับวิตามิน B12 จริงๆ ที่ไม่ได้สังเคราะห์มาจากสารเคมี ซึ่งให้ประโยชน์เยอะกว่าวิตามินสังเคราะห์เยอะมากๆ ดังนั้นแต่ใครที่กินเจไม่ต้องเสียใจนะ คุณกินอาหารเสริมหรือกินจากสังเคราะห์ได้ เพราะว่ายังดีกว่าขาดเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอาการแล้วมันก็ รักษายากแล้วก็ไม่คุ้มกับการที่คุณขาดเนาะเพราะอาการอย่างที่บอกไปหลายคนก็บางคนก็มีอาการหน้ามืดไม่มีแรงจะเป็นลมอย่างเงี้ยมีอาการชาปลายมือปลายเท้าถ้าอาการเหล่านี้มันรำคาญ คุณก็กินเสริมได้หรือง่ายๆเลย กินไข่ก็ยังดี ดังนั้นก็วันนี้ก็ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็หน้าเด็กลงเด็กลงวิตามิน B12 เนี่ยไม่ต้องไปซื้อทานเป็นอาหารเป็นยา กิน อาหารเป็นยาดียังไงก็ดีกว่ากินยาเป็นอาหารวันนี้ก็สวัสดีค่ะ